ขอ Happy Birthday นะครับครับขอให้เติ้ลเรียนเก่งๆและรับผิดชอบน้องให้มากๆนะครับแต่เรื่องเรียนนี่ป้าน้องคิดว่าเติ้ลจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะจะดีขึ้นเรื่อยๆเป็นพี่ที่ดีนะครับ
ป้าจ๋าก็เหมือนกันนะ Happy Birthday นะครับ แล้วขอให้เติ้ลเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ แล้วก็ผู้ใหญ่รอบข้างนะครับ โอเค
นั่งคนเดียวแล้วมองกระจกที่สะท้อนแสงจันทร์วันเพ็ญ โดดเดี่ยวกับความเหงา อยู่กับเงาที่พูดไม่เป็น ฟังเพลงเดิมๆที่เรารู้จักแต่ไม่รู้ความหมายของมัน หากฉันจะหลับตาลงสักครั้งและพบกับเธอผู้เป็นนิรันดร์ หากความรักเกิดในความฝันเราจุมพิตโดยไม่รู้จักกัน ปฏิทินได้บอกคืนละวัน ดังที่ฉันไม่เคยต้องการแต่อยากให้เธอได้พบกับฉันเราสมรสโดยไม่มองหน้ากันจูบเพื่อร่ำลาในความสัมพันธ์ ก่อนที่ฉันจะปล่อยเธอหายไปโดยไม่รู้จักเธอ
ทบทวนเรื่องราวต่างๆทุกๆครั้งที่ฉันตื่นนอน บทกวีไม่มีความหมายฉันงมงายสวดมนต์ขอพร หากจะมีโอกาสอีกคนจะได้มนต์กับสายน้ำจันทร์ เพื่อจะ ได้กลับตาลงสักครั้งเพื่อพบกับเธอผู้เป็นนิรันดร์หากความรักเกิดในความฝันเราจึงคิดโดยไม่รู้จักกันปฏิทินได้บอกคืนและวัน ดังที่ฉันไม่เคยต้องการแต่อยากให้เธอได้พบกับฉันเราสมรสโดยไม่มองหน้ากันจูบเพื่อล่ำลาในความสัมพันธ์ ก่อนที่ฉันจะปล่อยให้เธอหายไปโดยไม่รู้จักเธอ หากรักเกิดในความฝันเราจุมพิตโดยไม่รู้จักกัน
ปฏิทินได้บอกคืนละวัน ดังที่ฉันไม่เคยต้องการ
แต่อยากให้เธอได้พบกับฉันเราสมรสโดยไม่มองหน้ากันจูบเพื่อล่ำลาในความสัมพันธ์ ก่อนที่ฉันจะปล่อยหายไปโดยไม่รู้จักเธอ
น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ